สวัสดีค่ะ เช้าเช้าเรามาชมน้องบอนสีเราอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้พายุโนรูเข้านะคะเพื่อนๆเนาะเมื่อคืนก็ฝนตกหนักเหมือนกันนะคะ แต่โชคดีที่ไม่มีลมนะคะงวดนี้ที่สุโขทัยไม่มีลมนะคะเพื่อนๆน้องบอนสีเราก็เลยสวยงาม <coughs> โทษนะคะ สดชื่นนะคะ เมื่อคืนไม่มีลมมีแต่ฝนนะคะเพื่อนๆมีแต่ฝน น้องบอนเรา หลังจากวันนั้นนะคะพี่กันตรีให้กินผงชูรสไป กับเครื่องดื่มชูกำลังก็โอเคเนาะ สุดยอดเลย ไม่ใช้อะไรแล้ว เพชรพันล้าน ทั้งนั้นเลยนะคะที่ใบเขียวๆ เดี๋ยววันนี้ให้ดูบอนสีที่ ที่ยุบไปแล้วและเป็นเป็นเป็นงานที่น่าชื่นใจนะคะ อ่าก็คือ ม่วงมงคลนะคะเพื่อนๆอันนี้คือม่วงมงคลนะคะ ยุบไปแล้วจริงๆนะไม่เหลืออะไรเลยนะคะ น้องก็แตกใหม่ขึ้นมานะคะเพื่อนๆใบสีสวยงามมากเลยนะคะ เป็นสีม่วงสวยนะคะจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนี่คือม่วงมงคลนะคะ ใบสีม่วงก้านสีเขียวนะคะเพื่อนๆลองมาดู ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ก็กำลังผลิ นี่ก็ม่วงมงคลนะคะเพื่อนๆยุบไปแล้ว แต่ก็พยายามใส่ผงชูรสกับเครื่องดื่มชูกำลังไปไปหลายครั้งแล้วนะคะ อ่าอันนี้เป็นผลงานใหม่นะคะแตกขึ้นมา แตกขึ้นมานะคะ บอนสีม่วงมงคล สวยงามนะคะเพื่อนๆอันนี้อโกนิมานะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปชมอโกนิมาอีกนะ บอนสีม่วงมงคล อีหนาว นึกว่าไม่รอดซะแล้วนะคะเมื่อคืนฝนตกหนักเลยนะคะเพื่อนๆนึกว่าไม่รอดซะแล้วโนโนรู พายุโนรูนะคะรุนแรงมากเลยนะคะทั้งลมทั้งฝน นะคะแถวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้รับผลกระทบมากเลยนะคะทั้งน้ำท่วม ทั้งลมพัดนะคะ แต่สุโขทัยเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคะเป็นหาง หางของโนรู เช้าเช้าเรามาชมบอนสีอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ก่อนจะไปทำงานก่อนออกจากบ้านนะคะ เราก็มาชมน้องซะหน่อย ให้กำลังใจเขาทุกวันนะคะเพื่อนๆ เขารู้ว่าเจ้าของรักนะคะ เขาก็จะเอาใจเราเขาก็จะสวยงาม เหมือนเขามีชีวิตนะคะ เวลาเราพูดกับเขา ไม่เป็นไรนะคะ เมื่อคืนไม่เป็นไร สุดยอดเลย นี่ลิงนะคะ ลิงหนุมานอมพระพลา หนุมานอมพระพลานะคะ นี่คือลิงนะคะ ลิง หนุมานอมพระพลาสวยงามมากกับพี่เงาะถอดรูป ลึกนึกถึงเงาะนะคะ เงาะ ปากแดงนะคะ ตัวดำผมหยิกหล่อนะคะ ใส่จงกระเบนสีแดงถือถือกระบอง เวลาเขาถอดรูปสวยหล่อหล่อมากๆเลยนะคะ พี่เงาะถอดรูปของเรา ตัวนี้คือเงาะถอดรูป ตัวนี้คือหนุมาน หนุมานอมพระพลา มีทั้งเงาะ มีทั้งหนุมานนะคะ มีทั้งอีเหนา อ่า แล้วมีทั้งช้างเผือกใบบัว ชื่อเป็นมงคลทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆ การเลี้ยงบอนสีเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ผู้ที่เล่นบอนเขาจะเอาชื่อนะคะ ชื่อที่เป็นมงคลนะคะ อันนี้ก็นารายณ์เรืองภพนะคะ ชื่อเป็นมงคลเนาะ อันนี้ก็ฮกหลง อ่า อันนี้ก็เจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ สวยงามเหมือนเดิม นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเมื่อคืนฝนตกหนัก ถ้าไม่มีลมก็อยู่ได้นะคะ เพื่อนๆเนาะ ถ้าลมไม่ตี ลมไม่ตีก็อยู่ได้นะคะ เมื่อคืน อ่า มาดูใบนี้เนี่ยสุดยอดเลย เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ การเลี้ยงบอนสี ผู้ ผู้ที่เลี้ยงบอนเล่นบอนเนี่ย เขาจะเอาชื่อบอนต่างๆนะคะ ซึ่งชื่อต่างๆนั้นเป็นสิริมงคลนะคะ เพื่อนๆเนาะ เข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ